เนี่ยดูสิเนี่ยเขาดูกันมันก็หลับมันเนี่ยหลับ
ตายที่ไหนแล้ว
โอ้โหน่ารัก
ลืมตา เวียนเดอร์บอกกันอ่ะใช่ไหมให้เวียนเลย
สงสัยว่าขาวเหมือนกันด้วยเนี่ย
ทำใครไว้หรือเปล่าแล้วเขามาให้
ขาวจริงว่ะไหนแม่มันอย่างนี้
โอ้โห สุดยอดเลย
มองไม่เห็น
ผู้หญิงเหรอ ผู้หญิง ผู้หญิง แต่หน้าสนอยู่เขาให้ฮะเลี้ยงเองได้
แม่ไม้นี้เปล่าเนี่ย อืม
ใครขาวแบบน้องมาก
ดูดูได้นะด้วยบาทนะดูให้ดีนะ
มันต้องเอาไปด้วยเนี่ย
น่าเกลียดนะ
เออ
ไม่ใช่ไหนอะโลกอะไม่มีโลกมีแต่สะดือ
ไปแล้วไม่บอกไม่มาไปดูที่โรงพยาบาลไงเอาเอากล่องไปด้วยนะพี่ เดี๋ยวร้อยเวรไปดูที่โรงพยาบาลครับ
เบียร์เบียร์จับกิ่งไม้ออกดิเบียร์เบียร์จับกิ่งไม้ข้างๆนี้จะปิดประตูหลบด้วยครับ
หญิง
หญิง
อันนั้นในไส้ดื้อที่ห้อยลงมาเมื่อกี้เนี่ย
ยังใหม่อยู่มองไม่เห็นนะแดงอยู่
เดินไปไหนวะเห็นยังวะ
ตายตรง
น่าเกลียดด้วยโอ้ทั้งลูก
เขาจับได้ตายด้วยแค่นั้นน่ะก็เขาว่าตาย
เอาเขาไม่เอาผ้าไม่เอาอะไรมาเลยเดี๋ยวทำไมไม่เอาผ้ารองวะ
เขาแกะก่อนไง
อ๋อทำใหม่อุ้ยตัวเบลเลยนั่นน่ะ
ยังมาโนบอดี้อยู่แถวนี้
ไม่รักแม่เลยเออเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่ทางนี้เห็น